ต่อไปนะคะ Sayrung จะสาธิตวิธีการ
กลายเป็นกุนซือระดับต้นๆของโลก เซอร์เล็บโรบิสันเนี่ย
ประกาศข้อความผ่านตู้สัญญาณต่องนะคะ
ก่อนที่เอาโชเซ่มูรินโญ่เข้ามาทำงานด้วย
วิธีการประกาศข้อความผ่านตู้สัญญาณต่องก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยนะคะ
แต่บาร์เซโลนาก็ยังล้มเหลว แต่เขายอมเลยนะ ยอมที่จะเชือดเนื้อตัวเองเพื่อให้
ไมโครโฟน 1 ตัวนะคะซึ่งตรงนี้ไมโครโฟน
โชเซ่มูรินโญ่ได้รับโอกาส
1 ตัวนี้นะคะ ก็จะใส่ถ่านอยู่ข้างหลังนะคะ ถ้าสมมติว่าไมโครโฟนเปิดแล้วมันไม่ดังนะคะ
เพราะอะไรครับ เพราะเขาเห็นแววของผู้ชายคนนี้
ก็ให้เปลี่ยนถ่านนะคะ เปลี่ยนถ่านตรงข้างหลังนี้นะคะ
เขาเห็น
ใช่เสร็จแล้วทีนี้
ด้วย สัญชาตญาณ
วิธีการเปิดใช้ไมโครโฟนก็คือเปิดตรงนี้ค่ะ
ฟุตบอลว่า ถ้าผู้ชายคนนี้ได้รับโอกาส
นี่ค่ะ ถ้ามันมีถ่านอยู่ถ้าเราเปิดตรงนี้มันก็จะขึ้นไฟแดงตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าฮะ ทีนี้ตอนพูดประกาศก็พูดประกาศผ่านตรงนี้เนาะ ทีนี้การมาปรับ
คนที่เขา
การควบคุมระดับเสียงในการ control ต่องนะคะ ตรงนี้ก็คือเบื้องต้นนะคะ
ผมคิดว่าความรู้
มีจุดปรับควบคุมก่อนที่จะพูดอยู่
มันทำให้ประสบความสำเร็จ เร็ว
ทั้งหมด 1 จุดนี่ค่ะ จุดที่ 1 นะคะ
ไม่เข้าใจ
จุดที่ 2 นะคะ
และที่สำคัญ
นี่จุดที่ 2นะคะ
แม้ว่า จะเข้าใจ
แล้วก็นี่จุดที่ 3นะคะ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะสร้าง
แล้วก็ที่จุดที่ 4 เอาใหม่นะคะ เสร็จไล่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
คนที่เขาสามารถจะ
ปุ่มที่ใช้ในการปรับระดับเสียงเพื่อที่จะพูดไมโครโฟน
เขาพยายามที่จะ เสี่ยง
มีทั้งหมด 4 ปุ่มนะคะ นี่คือปุ่มที่ 1 ปุ่มที่ 1 นะคะ เป็นปุ่ม MIC หรือว่าเปิดไมโครโฟนนั่นเองนะคะ ปุ่มที่ 1 นะคะ
ภาษา
ปุ่มที่ 2 ก็คือปุ่มนี้
ญาณ
เป็นปุ่มเปิดต่องนะคะ ปุ่มเปิดต่อง
แนวข้อความ
หรือ ครีมี่นะคะปุ่มครีมี่หรือปุ่มเปิดต่องนะคะ
ระดับ การใช้ มันต้องยอมรับว่า
นี่คือปุ่มที่ 2 นะ ปุ่มที่ 3 คือปุ่มเปิดเพลงนะคะ ปุ่มนี้คือปุ่มเปิดเพลงนะคะ
เจอเรื่องของ
ปุ่มที่ 4 ก็คือปุ่มควบคุมระบบเสียงทั้งหมดนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดไมโครโฟนขึ้นมาเพื่อที่จะพูดนะคะ เราต้องเปิด มา2 step ด้วยกันนะคะ2 step นะ2 step step ที่ 1 คือเราจะเปิดระดับเสียงมาระดับที่ 1 เพื่อที่จะกดตุ้งก่อนนะคะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มกดสัญญาณตุ้งนะคะ ปุ่มนี้นะคะที่ Sayrung ชี้นะคะ ปุ่ม ACTSW เนี่ยค่ะ เป็นปุ่มสัญญาณตุ้งนะคะ ตุ้งนะคะ ตรงนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าระดับเสียงที่ Sayrung ตั้งไว้อยู่ที่ 10 นาฬิกาทุกคนจะเห็นนะคะ ระดับเสียงปกติของต่องดังนะคะณปกติที่เราไม่ได้เปิดไมโครโฟนนะคะ ระดับเสียงปกติของทั้ง 4 ปุ่มนะคะ ที่เป็นเสียงต่องดังได้ยินทั่วถึงทั้งโรงงานปกติจะอยู่ที่ 10 นาฬิกา ให้ทุกคนดูตรงนี้เหมือนเป็นนาฬิกานะคะ
ทางที่เราได้
ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นเหมือน
พูดไปสี่ข้อ
10 โมงเช้าถูกต้องไหมคะ อันนี้คือ 10 โมงเช้า
ข้อที่สอง
นะคะ อันนี้ก็ 10 โมงเช้าเห็นไหมคะ
โอกาส
เนี่ยค่ะ
ข้อที่สาม
อันนี้ก็ 10 โมงเช้านะคะ
ขาตัวเอง
แล้วก็ปุ่มนี้เห็นไหมคะ ปุ่มนี้ Sayrung จะ control ไว้ที่ 9 โมงเช้านะคะเพราะถ้าปุ่มนี้เป็น
การพยายาม
10 โมงเช้าก็จะทำให้ต่องดังแรงเกินไปนะคะ ปุ่มนี้ Sayrung จะ control ไว้ที่ 9 โมงเช้านะ
ผมเลยนะ
ส่วนปุ่มนี้นะคะ
เพราะว่าทุกคนแล้ว
ปุ่มนี้ Sayrung จะ control ไว้ที่ระดับ 10 โมงเช้าเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าปุ่มทั้งหมดนี้ที่ Sayrung control ภาพรวมอยู่ที่ 10 โมงเช้าถูกไหมคะ ถ้า Sayrung กดเสียงตุ้งนะคะ Sayrung จะกดแล้วนะ เสียงตุ้งอ่ะมันจะดังไม่มากนะคะ เห็นไหมคะ ได้ยินไหมคะ คือเสียงตุ้งมันจะดังไม่มาก พอเสียงตุ้งมันดังไม่มากเนี่ย พนักงานก็จะได้ยินไม่ทั่วถึง ทีนี้ที่ Sayrung บอกว่าเราต้องกด2 step อะค่ะ อันดับแรกก็คือ 1 เราจะต้องปรับระดับของทั้ง 4 ปุ่มอะค่ะ ให้มาอยู่ที่เวลาเที่ยงตรงนะคะ ให้มาอยู่ที่เวลาเที่ยงตรงจะทำให้เสียงตุ้งเนี่ยดังได้ระดับ ห้ามเกินเที่ยงตรงนะคะ ถ้าเกินเที่ยงตรงเนี่ยเสียงตุ้งจะดังมากจนทำให้ฟิวส์นะคะ จนทำให้ฟิวส์ช็อตได้นะคะ เสียงตุ้งเนี่ย Sayrung ขอให้ตั้งมาอยู่ที่ระดับเที่ยงตรง เพื่อไม่ให้ฟิวส์ขาด เพราะเสียงตุ้งที่ดังเกินไปเนี่ยจะทำให้ฟิวส์ขาดนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือนะคะ ถ้าเราจะประกาศสัญญาณไมโครโฟนนะคะ เราจะประกาศเสียงตามสาย เราต้องกดตุ้งนำก่อน ให้เราปรับระดับเสียงต่องจาก 10 นาฬิกา ซึ่งเป็นการทำงานปกติของต่องนะคะ ให้มาอยู่ที่ระดับเที่ยงตรงนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มาอยู่ที่ระดับเที่ยงตรงเห็นไหมคะ นี่เที่ยงตรงระดับที่1นะ อันที่2นะคะ ให้มาอยู่ที่เที่ยงตรงนะคะ นี่เห็นไหม เสร็จแล้วอันที่3นะคะ ก็มาอยู่ที่เที่ยงตรงเช่นกันนะคะ อันที่3ก็เที่ยงตรงนะคะ แล้วก็อันที่4นะคะ นี่ค่ะ อันที่4ก็ให้อยู่ที่เที่ยงตรงนะคะ พอมันอยู่ที่เที่ยงตรงปุ๊บนะคะ พอเรากดตุ้งนะคะ ได้ยินไหมคะ เสียงตุ้งจะดังไพเราะ แล้วเป็นเสียงสัญญาณที่ได้ยินทั่วทั้งโรงงานแน่นอน อันนี้ Sayrung test มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็กดปุ่มตุ้งเสร็จแล้วพอนี่คือ step ที่1 เปิดให้ระดับเสียงทั้ง4ปุ่มนะคะ 4 ปุ่ม เปิดให้ระดับเสียงทั้ง4ปุ่มอยู่ที่เข็มนาฬิกาเวลาเที่ยงตรง เพื่อกดสัญญาณตุ้งนะคะ เพื่อกดสัญญาณตุ้งนำการประกาศแล้วหลังจากนั้นถ้าเราจะเริ่มประกาศนะคะ ถ้าเราจะเริ่มประกาศนะคะ เนี่ยค่ะ Sayrung ตั้งไมโครโฟนไว้แล้ว แล้วก็เปิดไมโครโฟนแล้วเป็นปุ่มสีแดงนะคะ เนี่ยคือไฟติดถ่านมีนะคะ แล้วก็ถ่านติด ถ้าไฟสีแดงไม่ติดนะคะ แสดงว่าถ่านหมดนะคะ ก็เปลี่ยนถ่านที่อยู่ด้านหลังก้นนะคะ ที่ Sayrung ให้ดูภาพไว้แล้วนะคะ นี่เปลี่ยนถ่านด้านหลังก้นนะ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเรา จะทำการพูดนะคะ นั่นก็คือ step ที่2 step ที่2เราจะทำการพูดถูกไหมคะ ให้เราปรับปุ่มทั้ง4ปุ่มนะคะ ให้มาอยู่ที่ระดับบ่าย2โมงนะคะ ให้ระดับบ่าย2โมงนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากปุ่มนี้ก่อนก็ได้เนาะ
ท่านสม
นี่ค่ะ ให้มาอยู่ที่ระดับบ่าย 2 โมงนะคะ
ภูเขาลูกเดียวกัน
ระดับบ่าย 2 โมงเนี่ยจะเป็นระดับเสียงประกาศที่ได้ยินทั่วถึงทั้งโรงงานนะคะ
ที่น่าได้
ก็ให้ปรับมาอยู่ที่ระดับบ่าย 2 โมงนะคะ ระดับบ่าย 2 โมงทั้ง 3 ปุ่มเลยนะคะ
เอาใหม่
เนี่ยค่ะระดับบ่าย 2 โมงทั้ง 3 ปุ่มเลยนะคะ
คนอธิษฐาน
นี่ค่ะ ปุ่มนี้ก็ทั้งหมด 4 ปุ่มนะคะ
ต้องเกิดเหตุการณ์
ให้ทั้ง 4 ปุ่มนี้คือปุ่มที่ 1 นะคะ ให้ทั้ง 4 ปุ่ม 1 นะคะ 2 นะคะ 3 นะคะ
ล่าสุด
แล้วก็ 4 นะคะ ให้ทั้ง 4 ปุ่มอยู่ที่ระดับบ่าย 2 โมงนะคะ เสียงที่ประกาศเนี่ยจะได้ยินทั่วถึงทั้งโรงงาน ซึ่งการประกาศนี่เราจะใช้ในการประกาศข้อมูลการสื่อสารทุกอย่าง หรือว่าใช้ในการประกาศตอนที่เราจะอพยพหนีไฟนะคะ ตรงนี้เดี๋ยว Sayrung จะลองพูดประกาศให้ดูนะคะ
แล้วตอนที่เราไม่เข้าใจ
ซึ่งระดับการประกาศเนี่ยเราจะใช้ในการประกาศ 1 ก็คือการทดสอบสัญญาณแจ้งเหตุประจำเดือนนะคะ แล้วก็ 2 การประกาศเรื่องสำคัญทั่วๆไปที่เราอยากให้พนักงานได้รับทราบอย่างทั่วถึงนะคะ อาจจะเป็นกรณีเร่งด่วนไม่สามารถที่จะถ่ายทอดบอกสอนได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเราประกาศก็จะได้ยินทั่วถึงเหมือนกันทุกคนนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือใช้ในการประกาศในการแจ้งพนักงานเรื่องเหตุเพลิงไหม้นะคะ ซึ่งข้อความในการประกาศเนี่ยก็จะมีอยู่ในคู่มือ
อย่างโปรเจกต์ของ
ของทาง safety อยู่แล้วว่า จะพูดยังไงนะคะ ซึ่งในคู่มือของทาง safety จะมีบทพูดอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ Sayrung จะพูดในส่วนของการทดสอบสัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉินประจำเดือน
โปรเจกต์
ซึ่งจะไม่มีในบทพูดนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
ทราย ที่ไม่มีใครคิดว่าเข้าไปแล้วจะออกมาได้ ออกมาอยู่แล้ว
อันนี้ก็เดี๋ยวลองฟังดูเนาะ
ตายอยู่ตรงนั้นนะฮะ
เดี๋ยว Sayrung ให้เห็นหน้า Sayrung นิดนึง
รวมคน ที่จะ
เห็นไหมคะ Sayrung จะลองประกาศนะคะ การทดสอบสัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉินประจำเดือนนะคะ ทุกคนลองฟังเสียงที่ Sayrung ตั้งไว้นะคะ เพราะ Sayrung บอกแล้วว่าเราจะตั้งระดับเสียงทั้ง 4 ปุ่มมาอยู่ที่เวลาบ่าย 2 โมงนะคะ ก็จะมีประกาศประกาศเนี่ยเห็นไหมได้ยินไหมคะ ประกาศประกาศ วันนี้เวลา 15:30 น.เจ้าหน้าที่ทีมฉุกเฉินจะทำการทดสอบสัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉิน เมื่อพนักงานได้ยินเสียงสัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉิน ขอให้พนักงานทำงานตามปกติขอบคุณค่ะ โดยทั่วไปแล้วเราจะประกาศ 2 รอบนะคะ เพื่อที่จะให้พนักงานได้ยินอย่างทั่วถึงและไม่สับสนนะคะ Sayrung จะประกาศครั้งที่ 2 ให้ฟังนะคะ ประกาศประกาศ วันนี้เวลา 15:30 น.
เจ้าหน้าที่ทีมฉุกเฉินจะทำการทดสอบสัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉิน เมื่อพนักงานได้ยินเสียงสัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉิน ขอให้ทำงานตามปกติขอบคุณค่ะ นะคะเวลาพูดประกาศให้เอาปากนะคะ เข้าไปใกล้ๆไมโครโฟนเลยนะคะ มันถึงจะมีเสียง ถ้าเราอยู่ไกลอย่างเงี้ยเสียงจะไม่เข้านะคะ ให้เอามาชิดอย่างนี้เลยนะคะ เสียงถึงจะเข้าแล้วก็จะเป็นเสียงสัญญาณในระดับที่ตั้งไว้ที่เวลาบ่าย 2 โมงนะคะ ตั้งเข็มนาฬิกาในการปรับสัญญาณปรับระดับความดังของเสียงไว้ที่บ่าย 2 โมงเนี่ย ก็จะทำให้พนักงานได้ยินเสียงประกาศของเราทั่วถึงทุกจุดทั้งโรงงานนะคะ ตรงนี้ก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่จะทำหน้าที่แทน Sayrung นะคะ ขอบคุณค่ะ
มันต้องเป็นจุดที่ สภาวะจิตมัน
ทั้งหมดนี้ก็คือ step ของการประกาศนะคะ
ดังนั้นตอนที่
ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นการนะคะ ลดระดับเสียง หลังจากที่เราประกาศเสร็จแล้วนะคะ เราต้องลดระดับเสียงของ ปุ่มควบคุมสัญญาณเสียงทั้ง 4 ปุ่มนะคะ ให้กลับไปอยู่ที่เวลา 10 นาฬิกานะคะ ห้ามลืมนะคะ ถ้าเราลืม ลดระดับเสียงของ ปุ่มควบคุมนะคะ มันจะทำให้ต่องนี้ดังระเบิดระเบ้อทั้งโรงงานเลยค่ะ แล้วก็จะนำมาสู่กระบวนการช็อตของฟิวส์ เพราะว่ามันดังเกินไปนะคะ ตรงนี้ก็ห้ามลืมนะคะ ให้ปรับลดระดับเสียงต่องให้มาอยู่ที่เวลา 10 นาฬิกานะคะ นี่คือปุ่มที่ 1 นะคะ
คนรอบกาย
ปุ่มที่ 2 ค่ะ อันนี้นะคะ ให้ปรับลดมาอยู่ที่ 10 นาฬิกานะคะ
ที่แบบว่า error
ปุ่มที่ 3 นะคะ ปุ่มต่องอะค่ะ
ข้อมา
ปุ่มเปิดเพลงเมื่อกี้ Sayrung บอกแล้วว่า Sayrung ปรับอยู่ที่ 9 นาฬิกานะคะนี่เห็นไหมตอนเริ่มต้น Sayrung บอกแล้วว่าปุ่มเปิดเพลงเนี่ย Sayrung เอา 9 นาฬิกา ไอตัวปุ่มเปิดเพลงอะค่ะมันจะมีเสียงสัญญาณซ่า ถ้าเราเปิดเสียงดังเนี่ยไอเสียงซ่าซ่ากืดกืดที่เราได้ยิน ผ่านตู้ลำโพงต่องในไลน์อะค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว control เสียงซ่า ถ้าเราเปิด 10 โมงเหมือนตัวอื่นเนี่ยเสียงกืดกืดซ่าซ่าของตู้ลำโพงนะคะมันก็จะดังมาก Sayrung ก็เลยปรับตัวนี้ให้อยู่ที่ระดับ 9 นาฬิกา แล้วก็เราก็ปรับมาไอ้ตัวปุ่มต่องนะคะ ปรับมาอยู่ที่ระดับ 10 นาฬิกานะคะนี่ค่ะ เนาะ 10 นาฬิกานะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะคะ นี่ปุ่มแรกก็ให้ปรับมาอยู่ที่ระดับ 10 นาฬิกานะคะ ทีนี้เรามาเช็คนะคะ ปุ่มเปิดไมโครโฟนนะคะ ก็คือปุ่มที่ 1 นี้นะคะ หรือว่าปุ่ม mic นะให้อยู่ที่ระดับ 10 นาฬิกานะคะ10 นาฬิกาแล้วก็ปุ่มต่องนะคะ ปุ่มเปิดต่องหรือปุ่มคลิมมี่นะคะคลิมมี่นะคะ ก็ให้อยู่ที่ 10 นาฬิกา ส่วนปุ่มเปิดเพลงนะคะ ขอ control ที่ 9 นาฬิกานะคะ ที่ 9 นาฬิกา แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นปุ่มควบคุมเสียงทั้งหมดให้อยู่ที่ 10 นาฬิกา ซึ่งปุ่มนี้จะเป็นเวลามาตรฐานที่เราจะได้ยินเสียงสัญญาณต่องตามปกติตามเวลามาตรฐานที่ตอนนี้ก็คือสถานการณ์ที่ต่องมันปกติอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการสอนวิธีการดูว่า ตู้สัญญาณไฟในสถานการณ์ปกติหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็การให้สัญญาณเสียงประกาศทำยังไงนะคะ ก็สามารถดูในคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ